อืม กล้องเป็นมืดๆเนาะวันนี้เนาะ วันนี้จะปามากิน ไอ้ส้มไข่ปลา ส้มไข่ปลามาอีกแล้วกึดอยาก สั่งมาพร้อมส้มขี้ปลาวันนั่นแหละเจ้า ได้ยังหลายเนาะ กินหมดหมดละแก้กึ่งหนึ่งก่อนสู่ปีสู่น้อง ได้ยังเยอะเลย แกะสักหน่อยหนึ่งก่อน ของดีเมืองอุบลถึงแล้วเจ้า ของแซ่บเมืองอุบล ส้มไข่ปลาส้มไข่ปลาอันนี้เป็นส้มไข่เนาะอันนี้ไข่ไข่ล้วนๆเลยนี่ ใครบอกกินดิบก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องตัวนะเจ้า มาแซ่บๆนำกันจ้ะ มาแซ่บๆนำกัน อืมไข่ล้วนๆเลย หอม เอาส้มขี้ กับส้มไข่มาโซกกันถ่ายจะล้ำเนาะ มี กระเทียมโทนดองน้ำผึ้งจ้ะ ลูกโดด อืม มึกมึก ฟิลแบบ ไข่ปลา มันมัน ส้มส้ม เทียมโดดน้ำผึ้ง ไปขึ้นอยู่สวน กินอยู่บ้าน มาได้ลงคลิปไปวันหรือสองวันเนาะ กั้ง กั้งลืมกันเถอะนะเจ้า มันกินดีกินล้ำเหมือนเดิมนะเจ้า ถ้ากินที่ละกึ่งพริก เผ็ด เดี๋ยวทำคลิปหนึ่ง จะเอา ไข่ปลากับขี้ปลาลองมาโซ่กันดู น่าจะล้ำ อือข้าวเหนียวนี่ก็มี ที่สวน ให้ถึงพริกถึงขิง เนาะ ส้มๆมันๆมาโดน กระเทียมโทนดองน้ำผึ้งออกหวานเห็นหน่อยหนึ่ง เข้ากันดีป่ะ อุ้ยล่ะ ส้มไข่ปลา พริกนี่ก็เผ็ดสุดยอดเหมือนกัน หั่นเขียวๆจะนี่เนี่ย เหมือนเพื่อนถามเข้ามาว่า แม่นิดไปสั่งไหนมา แม่นิดสั่งในเพจเจ้า ตั้งเหนือบ่มีเจ้าแบบนี้ เฮ้ยเป็นของคนตั้งอีสานเนาะ คนเหนือ มากินของอีสานไม่เจ้า ร้านของแซ่บ เมืองอุบล ไม่ได้รีวิว ไม่ได้อย่างทั้งสิ้น ไอ้เพื่อนถามมาเนาะว่าซื้อที่ไหน หอมแดง ส้มกำลังดีเหมือนกันเจ้า มาแบบพร้อมกินเลย เดี๋ยวจะมาโซะกับส้มขี้เอ้ย ส้มขี้ปลา นั่นเลยเป็นส้มไข่ปลา อะไรอย่างก็ ของแซ่บเมืองอุบล ร้านของแซ่บเมืองอุบล เจ้า อิ่มแล้วคลิปนี้มากินส้มไข่ปลาล้ำๆสุปีสุน้องดูนะเจ้าใครฮักใครชอบก็เป็นกำลังใจก็ไลค์ก็แชร์ก็ติดตามช่องแม่นิดนะเจ้าลาไปก่อนเจ้าสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่คลิปหน้านะเจ้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณเจ้าสวัสดีเจ้า